มาดูนะคะ ดูแมวบ้านนี้ ดูเจ้ากอบ เจ้ากอบก็จะมองจ้องนะคะ แล้วก็ดูสาวน้อยมิสซี่ของเรา สาวน้อยมิสซี่ก็จะไปอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งดูดิ ไอ้ราวตากราวไม้แขวนนี่นะ ก็จะแบบไม่ใช่ราวไม้แขวน <laughs> ราวผ้าม่านนี่ก็จะแบบ คือตอนแรกสองตัวเขากระโดดขึ้นไปเลยนะ ดูนี่ ดูเจ้ากอบ เจ้ากอบกำลังจะแบบ เจ้ากอบกำลังจะกระโดดนะ ลงไปละ แล้วทีนี้พอสองตัวมันก็จะหนักใช่ไหม ดูสิ ดูสิ มิซี่ลงมา ลูกลงมา มิซี่ you get down get down get down มิซี่ มิซี่ cat อุ้ย สาวน้อยมิซี่ฉัน มิซี่ cat get down โอ้ย นางก็ชอบแบบชอบปีนแบบนี้นะ นางสาวมิซี่นะ ไปไปไปดูเจ้ากอบ เจ้ากอบอยู่นี่นะ กอบ ออกมาลูกออกมา ออกมา มิซี่ลงมา ลงมาเดี๋ยวนี้ โอ้ยหนอแมวบ้านนี้